Et il y a
Bonjour.
Bonjour. Et il y a des arbres aussi.
สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ เรามาเที่ยวเนาะ เรามาเที่ยวประมาณจักมื้อเลย ข่อยมาวันอาทิตย์ 7 มื้อนี้จ้ะพี่น้อง 7 วันแล้ว เรามาทำเอกสารให้พ่อบ้านเนาะ เฮ็ดเอกสารให้พ่อใหญ่แล้วก็เฮ็ดไอ้สมุดเล่มเหลือง กับจะทำบัตรต่างด้าว บัตรสีชมพูให้เพิ่นเนาะ ก็เลยมาจ้ะพี่น้อง ก็เลยมาแปลเอกสงเอกสาร ตอนนี้ก็อีพ่อก็ชม <laughs> รากต้นไม้เก่าแก่อยู่ <laughs> อันนี้เป็นวันเสาร์เนาะจ้ะเนาะ วันเสาร์ก็จะมีสปีดโบ๊ท มีบานาน่าโบ๊ทเนาะ เพราะว่าปกตินี่สิบ่มีจ้า เพราะว่านักท่องเที่ยวไทยแทบจะไม่มีเลย อันนี้อยู่ประจวบคีรีขันธ์เนาะ อยู่กองบิน 5 ค่ายทหารเนาะจ้ะพี่น้อง คนไทยแทบจะไม่มี ปกตินะจะมีแต่ฝรั่ง แต่วันนี้ก็คือ ก็มีเด็กน้อยแหละพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์เนาะ มันเป็นเรื่องปกติ สวะ เออ <laughs> ปลูกต้นไม้เอารากขึ้น พ่อใหญ่บอก กะรีแลกซ์นะจ๊ะพี่น้อง นี่มาเที่ยวประจวบคีรีขันธ์จ้า